พริกค่ะ อันนี้พริกที่หั่นเมื่อกี้ ส่วนกระเทียมเนี่ย ป้าตำไว้ตั้งแต่ก่อนไปสุราษฎร์นะคะ กลัวมันเหี่ยว ตำแล้วแช่ช่องฟิตไว้ อาหารเที่ยงนะคะ ต้องกินเผ็ดๆเข้าไว้นะคะ อาหารเที่ยงจำไว้เลย อ่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เนื้อไก่นะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เพิ่มแร่ธาตุ ตัดรสชาติให้กลมกล่อมด้วยหญ้าหวานค่ะ วันนี้ใส่หญ้าหวาน ดอกหอมค่ะ วันนี้เราจะผัดดอกหอมนั่นเอง หอมสมชื่อเลยค่ะ วันนั้นที่ป้าซื้อไข่ว่าตั้งใจจะไปทำบุญที่วัดอะค่ะ ระหว่างเดินทางก็มีไข่บอบบางค่ะ แตก ป้าก็เลยใส่ไข่ลงไปด้วยเลย เก็บไว้แล้วก็ใส่ไข่นะคะ สุกเรียบร้อย หน้าตาดี และนี่คือผัดดอกหอมฝีมือป้าชีค่ะ มา มากินข้าวกัน